สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับหมวยนะคะ
สวัสดีครับ
ที่ร้าน K&N AUTO CAR ค่ะ เราเน้นคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะเรามีการมาส่งมอบรถกันนะคะ กับรถ ISUZU D-MAX ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะ วันนี้เรามาส่งมอบรถให้กับพี่เมฆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพี่เมฆสัมภาษณ์ เอ่อในการรับรถวันนี้หน่อย
ครับ
อะไรอะคะที่ตัดสินใจทำให้มาออกรถที่นี่
ก็ดูเห็นรถสวยก็มาดูก็ตัดสินใจเลย
ก็ทำแล้วก็ตัดสินใจในการจอง แล้วก็ยื่นจัดไฟแนนซ์ อันนี้พี่เมฆทำอาชีพอะไรอยู่คะ
รับเหมาครับ
รับเหมาก่อสร้างเนาะ ตอนตอนที่จัดไฟแนนซ์พี่เมฆรู้สึกกังวลอะไรไหมคะ ว่าจะผ่านไหมหรือว่าจะออกรถได้ไหมด้วยเกี่ยวกับอาชีพของเรา
ก็ ใช่ก็กังวลอยู่นิดหน่อยครับ
กังวลเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
เกี่ยวกับอาชีพแล้วก็นี่ไฟแนนซ์เนี่ยนะครับ
อาชีพ อ๋อ แล้วก็พวกเอกสารอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
โอเค ถ้าอย่างเงี้ยสุดท้ายนี้ขออนุญาตให้พี่เมฆช่วยเอ่อฝากนิดนึงค่ะสำหรับลูกค้าที่เขากำลังจะตัดสินใจอยากจะซื้อรถ
<laughs>
ช่วยแนะนำรีวิวของที่ร้านให้นิดนึง
ใช่ครับ ถ้าเกิดสนใจรถยนต์มือสองสภาพดีก็แนะนำร้าน K&N AUTO CAR ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ออกรถได้เนาะ
เข้ามาดูได้ ครับ
เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้จบคลิปรีวิวรับรถวันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย